มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมคะที่เรารายงานกันไปกรณีเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกับคุณแม่แล้วก็ลูกสาวทั้งสองคน กรณีของร้อยตำรวจเอกหญิงอะค่ะที่ปีหน้าเธอก็จะเกษียณอายุและจะครบ หกสิบ ปี เตรียมจะไปซื้อบ้านอยู่กับลูกๆแล้วนะคะจะออกจากบ้านพักตำรวจ
อืม
แต่ว่ามีเรื่องของการล้างท่อท่อตัน แล้วก็ใช้สารอย่างโซดาไฟเนี่ยถูกระบุว่าเจอในที่เกิดเหตุ นี่คือภาพที่เพื่อนบ้านไปช่วยชีวิตไปยื้อชีวิตก่อนที่กู้ภัยจะตามมา แต่อย่างที่เรารายงานแล้วว่า สาม รายทั้ง สาม คนทนพิษของสารเคมีไม่ไหวนะคะ สุดท้ายทั้ง สาม เสียชีวิต ตอนนี้เนี่ยหลายคนมีการคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยต้นเหตุมาจากอะไร รวมถึงมีข้อสันนิษฐานเรื่องการฆ่าตัวตาย แต่ตอนนี้ทางครอบครัวเองรวมไปถึงเพื่อนบ้านที่สนิทกับผู้ตาย ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เรื่องของการฆ่าตัวตาย เพราะอย่างที่บอกปีหน้าก็จะเกษียณแล้ว แล้วก็เตรียมผ่อนบ้านดาวบ้านอะไรกันแล้วด้วย คือลูกๆก็ทำงานดีด้วยอะค่ะ หลังจากที่ทางด้านพันตำรวจเอกสุภฤกษ์อยู่ไพรท่านผู้กำกับสภ.เมืองชลบุรีไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทของลูกสาวคนโตหนึ่งในผู้ตายนะคะ โดยเพื่อนคนนี้แหละเป็นคนสำคัญของเรื่องเลย ที่เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งจะมาหาเพื่อนในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ตอนบ่ายสามโมง และเช้าของวันที่ สิบสอง สิงหาคมแม่นกเนี่ยนะคะก็คือทางด้านร้อยตำรวจเอกหญิงเนี่ยได้ให้ไปซื้อโซดาไฟไหว้วานไปซื้อโซดาไฟให้หน่อย เพราะว่าท่อมันตันจะเอามาโรยใส่ท่อในห้องน้ำตัวเธอก็ขับรถเก๋งสีขาวออกไปค่ะ กลับมาไม่เห็นมีใคร เดินขึ้นไปดูชั้นบนก็ไม่เจอใคร เดินขึ้นไปดูชั้นล่างก็ไม่เจอใคร สุดท้ายเนี่ยพอมาเจอว่าทั้งสามคนนอนกองกันอยู่ในห้องน้ำก็เลยรีบไปเรียกบ้านข้างๆให้มาช่วย คุณข้าวฟ่างอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะมีภาพชัดเจนว่าเธอเนี่ยไปซื้อของที่ร้านค้าตามคำสั่งของแม่นกจริงๆ กล้องวงจรปิดที่ร้านก็จับเอาไว้ได้นะคะ เธอเนี่ยขับรถไปซื้อน้ำยาล้างท่อระบายน้ำที่ร้านแห่งหนึ่งริมถนนพระยาสัจจาในพื้นที่ชลบุรี จากนั้นก็เดินมาตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงินนะคะ พนักงานร้านก็เดินตามค่ะ แล้วก็มีเสียงของเจ้าของร้านเนี่ยเตือนด้วยนะว่า น้ำยาตัวนี้มันแรงนะ อย่าไปใช้กับโซดาไฟ เพราะจะทำให้เกิดอันตราย เผลอๆเนี่ยอาจจะระเบิดได้เลยนะ เอาดูคลิปกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
ใช้พร้อมกับโซดาไฟไม่ได้นะคะระเบิดนะคะ
โซดาไฟที่ความเข้าใจมันคือเป็นเกล็ด
เกล็ดใช่ค่ะเดี๋ยวเผื่อที่บ้านมีอยู่แล้วไปใส่รวมกันเลยต้องเตือนไว้ก่อน
อันนี้มันคือน้ำยาโซดาไฟต้องเป็นเกล็ด
จ้ะ จ้ะอย่าใช้พร้อมกันใช้พร้อมกันไม่ได้
ค่ะคือเจ้าของร้านน่ะก็เตือนเลยนะคะว่าสารเหล่านี้มันอันตรายนะ คือเอาไปแยกใช้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วนะคะ ทั้งเรื่องของอย่าสัมผัสผิวผิวผิวหนัง อย่าสูดดมโดยตรงเนี่ยแต่ถ้าเอาไปโดนด้วยกันเอาไปใช้ด้วยกันพอมันผสมกันเนี่ยมันอันตรายมากนะ จากนั้นคุณข้าวฟ่างก็รับฟังนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายเงินเรียบร้อยตามปกติ ก็เดินขึ้นรถแล้วขับออกไปจากร้าน คุณผู้ชมคะมันก็เกิดตามเหตุการณ์ที่เรารายงานนะนะคะเพราะจังหวะที่เกิดเหตุการณ์เอ่อเข้าไปล้างห้องน้ำจนสลบหมดสติเนี่ยเขาอยู่กันแค่สามคนในบ้านแล้วตอนนี้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เสียชีวิตทั้งหมดแล้วจึงต้องรอการสืบสวนแล้วก็ดูหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากอะไรล่าสุดค่ะมาดูทางฝั่งของสามีของตำรวจหญิงในรายนี้นะคะแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาที่บ้านเอาเอกสารไปยื่นรับศพสอบถามสามีผู้ตายบอกว่าตัวเขาเองก็เคยใช้นะน้ำยาอันเนี้ยซื้อมาเป็นถุงใช้ครึ่งถุงถุงหรือบางทีก็เกือบหมดถุงตอนใช้โซดาไฟเนี่ยไม่ได้ผสมอะไรเลยเทใส่ท่อแล้วก็น้ำราดลงไปควันมันก็ฟู่ขึ้นมาแต่เขาทำเนี่ยเขาบอกมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะแต่ไม่รู้ว่าตอนที่ภรรยาทำเนี่ยใส่อะไรลงไปบ้าง ไปสอบถามเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันค่ะก็เล่าบอกว่าไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นการฆ่าตัวตายคุยกันทุกวันเลยสามีของคุณนกเนี่ยก็อยู่ที่ภาคใต้ไปดูแลคุณแม่กับน้องสาวทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหากันเธอไม่ได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวชีวิตดีเลยนะคะส่วนตัวน้องข้าวฟ่างหรือว่าเพื่อนเนี่ยที่บอกว่าเป็นคนไปซื้อน้ำยาเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับลูกสาวบ้านนี้ไปไปมามาหาสู่เห็นไหมคะเรียกคุณนกว่าแม่นกแม่นกตลอดนะคะก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีพิษภัยอะไร ส่วนตัวของคุณนกผู้ตายเองเนี่ยเป็นคนรักลูกรักลูกมากทำทุกอย่างเพื่อลูกตอนนี้เห็นว่าไปผ่อนดาวบ้านใหม่แล้วค่ะเตรียมย้ายออกจากบ้านพักตำรวจแล้วเพราะมีคนใหม่เนี่ยมารอเข้าอยู่แล้วก็อยากฝากบอกพวกคอมเมนต์ต่างๆนานาที่พิมพ์ข้อความเนี่ยอย่าไปคาดเดาเยอะอย่าไปคิดว่าเขาฆ่าตัวตายชีวิตเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นจากเกษียณอายุราชการเดือนหน้าอยู่แล้วแล้วลูกทั้งสองเนี่ยก็ทำงานมีงานมีการที่ดีกันหมดค่ะ
ทีนี้ดูเหมือนว่า <coughs> ทั้งสามแม่ลูกที่เสียชีวิตที่จังหวัดชลบุรีนะครับจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโซดาไฟเลยนะเพราะว่าทางพอถอเขาออกมาทดลองหาสาเหตุนี้แล้วนะครับสรุปบอกว่าน่าจะเป็นกรดซัลฟิวริกมากกว่าที่ทำปฏิกิริยาจนเกิดเป็นปฏิกิริยาที่เรียกว่าก๊าซไข่เน่านะครับทำให้สามแม่ลูกสูดดมเข้าไปแล้วเสียชีวิตซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรอดูผลชันสูตรอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับ เราไปดูคลิปวิดีโอครับที่ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับได้มีการทดลองนะครับนำสารยี่ห้อเดียวกันที่พบในถังขยะที่เกิดเหตุนะครับเป็นน้ำยาล้างท่ออุดตันนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสารต้องสงสัยที่ทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยนำไปใช้ในการล้างท่อในห้องน้ำมาทดลองในห้องปฏิบัติการดูนะครับโดยขั้นตอนแรกคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจะเห็นอยู่ภายในแก้วก็คือการจำลองสิ่งอุดตันภายในท่อก่อนที่จะหยดสารผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำเนี่ยลงไปก่อนที่จะหยดน้ำยาล้างท่ออีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นกรดซัลฟิวริกเมื่อทั้งสองตัวมาเจอกันนะครับก็จะเห็นว่าปฏิกิริยาเนี่ยเป็นควันซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดสูงแล้วก็สามารถที่จะเรียกปฏิกิริยานี้นะครับได้ว่าเป็นปฏิกิริยาก๊าซไข่เน่าซึ่งไอ้ก๊าซไข่เน่าเนี่ยถือว่าอันตรายมากนะครับหากสูดดมเข้าไปเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตเลยทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับผู้บัญชาการสำนักงาน ตรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจ บอกว่าหลังเกิดเหตุได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับได้นำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว ทราบข้อมูลจากพยาน บอกว่าก่อนเกิดเหตุสมาชิกในบ้านเนี่ยไปซื้อผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันมา เพื่อแก้ปัญหาท่อตันภายในห้องน้ำในบ้านนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นขวดสีขาวทึบ ฝาสีแดง ต่อมาครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจพบนะครับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวภายในถังขยะที่มีปริมาณของเหลวเนี่ยเหลืออยู่ก้นๆขวดนะครับ ส่วนในห้องน้ำก็พบผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยอยู่ สี่ ขวด โดยในแต่ละขวดก็ถูกใช้งานไปแล้วด้วย นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังได้ทำการเก็บ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือที่แฝงอยู่แถวประตูห้องน้ำนะครับรวมถึงขวดน้ำดื่ม แล้วก็อาหารภายในบ้านเพื่อนำไปตรวจสารพิษเจือปนในอาหารด้วย แต่เบื้องต้นในที่เกิดเหตุนะพบเพียงแค่ผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตทันทีในห้องน้ำเนี่ยหนึ่งราย แล้วก็ลูกสาวสองคนที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งทั้งหมดไม่มีบาดแผล แล้วก็ไม่พบ ร่องรอยไหม้ในช่องปากอย่างใดนะครับจากการสอบปากคำพยานทราบนะครับว่าน่าจะมีการใช้ผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันเนี่ยไปประมาณ สาม ชั่วโมง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง ซึ่งจากการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่นะก็ยังคงได้กลิ่นเหม็นไหม้อย่างรุนแรงอยู่เลยนะครับ แล้วก็บางคนก็มีอาการแสบตาแสบจมูก นอกจากนี้ทางด้านของพลตำรวจโทพลตำรวจโทไตรรงค์ยังอธิบายด้วยนะครับว่าลักษณะของห้องน้ำเนี่ยมีห้องน้ำที่เป็นขนาดเล็กครับกว้างแค่ หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว สองจุดห้า เมตร สูง สอง เมตรนะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศเพียงแค่ช่องเดียวที่เนี่ยกว้างแค่ สี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้น ช่องระบายอากาศกว้าง สี่สิบ เซนติเมตรคุณผู้ชม ขณะที่ประตูเป็นลักษณะก็ผลักเข้าไปด้านใน จึงสันนิษฐานว่าหากมีคนเป็นลมติดอยู่ข้างในนะครับ คนที่เข้าไปช่วยก็จะต้องปิดประตูเพื่อทำการช่วยก่อน ในจังหวะนั้นแหละอาจจะเป็นการที่จังหวะปิดประตูเนี่ยก็จะสูดดมกลิ่นเข้าไปด้วยนะครับ
บริเวณตรงนี้เป็นที่อับอากาศอากาศไม่ถ่ายเท มันก็ทำให้ถ้ามีก๊าซไข่เน่านะครับลอยขึ้นมามันก็จะอบอวนอยู่นั้นนะครับนั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไม ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเราเนี่ยไปถึงแล้วเนี่ยหลังจากห่างจากเวลาที่คาดกันว่าจะเทน้ำยาระบายเนี่ยนะครับน้ำยาที่จะล้างท่อเนี่ยลงไปแล้วเนี่ย ถึงสามชั่วโมงกว่าเนี่ยเรายังแสบตาอยู่เลยนะครับยังได้กลิ่นรุนแรงอยู่เลย
ต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันแบบเดียวกันมาทำการตรวจพิสูจน์ด้วยนะคะ ก็พบว่ามันเป็นของเหลวสีดำเป็นซัลฟิวริกที่มีความเข้มข้นสูงค่ะ และไม่สามารถใช้ร่วมกับสารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง โดยเฉพาะโซดาไฟได้ หากเอาไปใช้ร่วมกัน แล้วพอมันไปเจอสิ่งอุดตันในท่อ นั่นแหละมันจะทำปฏิกิริยานะคะ แล้วก็เกิดเป็นกลุ่มควันอย่างที่เขาเรียกว่าก๊าซไข่เน่านั่นเอง ในอดีตเนี่ยก็มีกรณีแบบนี้เสียชีวิตเพราะการสูดดมก๊าซไข่เน่ามาแล้ว พร้อมบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆหาซื้อได้ยากได้ยากนะคะ จากการที่ให้เจ้าหน้าที่ไปลองหาซื้อไม่มีขายตามห้าง จะไปพบตามร้านขายวัสดุก่อสร้างนะคะ แล้วก็ตรวจสอบว่าไม่มีเลขทะเบียนอย.ด้วยนะคะ ไม่มีเลขทะเบียนวัตถุอันตรายที่ใช้ในการสาธารณสุขด้วย หลังจากนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานค่ะ เขาจะรวบรวมนะคะ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็รายงานผลการตรวจสอบให้กับตำรวจภูธรชลบุรี เพื่อดำเนินการประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจะต้องทำรายงานการตรวจนะครับว่าเราพบขวดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พบ ข้อมูลเกี่ยวกับ วัสดุภัณฑ์ชิ้นนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มี มาตรฐานอย.ที่การรับรองไว้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายสอบสวนต้องไปตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ต้องได้อนุญาตไหมต้องอยู่ภายใต้การควบคุมโดยกฎหมายใดบ้างนะครับถ้าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมตามกฎหมายและไม่ปฏิบัติตามก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่แหละค่ะ หลังจากนี้ก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันทั้งเรื่องของผลชันสูตรอย่างละเอียดที่กำลังจะออกมา แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการล้างท่อเนี่ยนะคะ ว่ามันมีอย.หรือไม่ คุณไปหาซื้อมาจากที่ไหน แบบนี้สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันได้ตามกฎหมายที่คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ทางด้านของพันตำรวจเอกหญิงวิภาวดีเกษมวรภูมิ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มงานตรวจทางเคมีฟิสิกส์กองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าจากรายงานทางวิชาการปริมาณของก๊าซไข่เน่าที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพมีหลายระดับค่ะ ปริมาณ ห้าสิบ พี พี เอ็ม อันนี้จะระคายเคืองตา และกระทบกับเยื่อบุทางเดินหายใจจนทำให้มันอักเสบได้ แต่ถ้าหากก๊าซมีปริมาณเกิน ห้าร้อย พี พี เอ็ม อันนี้แหละค่ะ สูดเข้าไปจะคลื่นไส้อาเจียน และทำให้หมดสติ ถ้าปริมาณ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ก็จะทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจน และหยุดหายใจแบบเฉียบพลันได้ด้วยนะคะ โอ้โห อันตรายมากนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่จะทำความสะอาดห้องน้ำห้องท่าก็เลือกใช้สารเคมีต้องดูวิธีการใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ